สวัสดีค่ะ ช่องดาด้าชาแนลแรงตายนะคะ วันนี้จะมาดูถั่วลิสง เขาทำการ ทากหญ้าใส่ปุ๋ย ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้ว หลังจากยงแล้วได้สักกี่เดือนนะแต่ ต้นได้
ถ้าว่า ประมาณเกๆสองเดือนไปดู
อืม
ถ้าว่าทั่วถ้าว่าทั่วแดงมันทั่วแดงมัน สองเดือนครึ่งถึงมีทั่วขาว ทั่วขาววันรับ
เม็ดเม็ดใหญ่ไหม
เป็นเนย ทั่วขาววันสามเดือน
สามตอน
ช่วงช่วงโตน
อ๋อ ได้ผลก็สวยนะ
นี่อันนี้ <coughs> กุ้งนัว <coughs> กุ้งนัวนั้น
นี่การออยปุ๋ย
เจ็บตาจ้ะ
อืม
ไม่ได้เล่งไม่ได้รด
ใช้ปุ๋ยอะไรนี่
นี่ไม่รู้ทูดไรทิศไปจือมา
นะซึดมาซึดมาเดี๋ยว
ไม่รู้นี่
ว่าซึดมาซึดเลย
ไว้ใช้ปุ๋ยมักแล้วถึงมันเอา ไอ้นั่น เจ้าจ้ะคุยปดนั้น มันใช้ต้นไม้
อ๋อกับปุ๋ยมักงั้นก็ใส่ต้นไม้สวยงามก่อน ใส่ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวกลบดินแล้วนะ
กลบดินเลยกลบดินถึงลมคูน
เออเนี่ย แบบนี้
นั่นในลมคูนถ้าไม่ลมคูนนั้น มันมันหลงว่าไม่ได้ยันกลัวมันไม่ดินนะ
อืมอืม ได้แค่เอวนะ
บุกไม่ขู่มันไม่นัดนั่น
แต่เด็กบุก็ใจกรีก็หนังแช่นะเดี๋ยวนะ
เออ
แช่แต่ว่าหนังถึงเอากรีทาก
นั่นเลยเด็ก เด็กก็ปลูกแน่น
อ๋อ
เด็กกันเนียนสักสักลุมก่อนเลยนี่นี่วางนี้
อ๋อ
สามลุมไอ้เนียนไอ้นูราคาลุม
ถึงนี่ถ้าว่านี่กับโลกปนีกับมันคุณตอนย้อย
ถึงถึงตะปลูกปนี
หัวหมาก
ถึงตะปลูกปนีเนี่ย
อืม
เราได้ลมคูนให้มัน ถึงกะหัวมันหมากเลยนี่ตีตีปลูกตรงนู้น
อ๋อ
คิดว่าปวดท้นมันถึงหัวจูเป็นโจปนีนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถึงนี่เพลินไปเลยอะ
อืม
หัวหมากเลย ใส่ปุ๋ยถึงลมคูน
สักสองเดือนเลื่อๆนะ ก็
นี่
หัวแก่เลย หลังจากปลูกมาสามเดือนได้
หลังคิดว่านับตั้งแต่นับตั้งแต่ปลูกกัน ประมาณสาม เก๋ๆสามเดือนไปนู่น
เออ
ถึงแต่ว่าตัวแดงกันตัวไก่แดงกัน สองเดือนครึ่งกันได้ทนเลย ถึงไอ้ตัวนี้มันนักว่า
โอ้มัน มันคนแบบกัน
เออ
แบบนึงมันเบา
ไอ้ไอ้ตัวไก่แดงกันมันมันบอกว่า
อืม
ไอ้นี่มันนักว่า
ทำร้อยที่นี่คนตกป่ะ
อืม
ขี้ฝุ่นไม่ต้องกามูกาปาก
วันนั้นกับมันมากี่คุณแต่ว่าเดี๋ยวว่ามัน มันดินมันมันมันแข็งมันเป็นก้อนนั้น
ยาก็ไม่มาก
คงทำเป็นเหลวอะไรเจ๊
น้อยอะได้ลงหลิมปลูก
น้อยจ้ะไปได้จ้ะนี่ไป
อ๋อ
ไปได้ถึงจ้ะเก็บมาขุดหลุมมาจากในป่าหญ้านี่
<laughs>
ถึงเรียกว่านั่นตำจำนวนคนอินว่า ช่วงวุ้นมาให้เจ้าที่ให้ยินที่
ถึงโน่นใกล้ทากลูกเนาะ
หน่อยอ่ะ
ดน
เป็นดวงตัดเรียกว่า
โอ้
มันว่าอีกคน อย่างนั้นโอก
ไม่ได้ตัดที่ไม่ใช่
สามที่ต้นนั้นถึงกับ ถ้าปลูกต้นไม้ตรงนี้มันมันไม่พังต้นนี้เราไปตัดเหลว
เออ
กับกับต้นนู่น กับต้นติดนู่น กันก็ไม่ได้ตัดที่
ลอยไอ้รอกซะแล้วไอ้ลุงลิม
แต่ปากว่าเก๋นะเก๋
ไม่ได้ลง
แต่กินข้าววันนี้ดีว่าหนึ่งหิดถือลูกหมูไป ใช่ที่เก๋มาให้ลูกนึง จะได้กินหมูนึง แค่ดูเจ้าขึ้นพวก
หลังจากยงแล้วได้สักกี่เดือนนะแต่ ทนได้
ถ้าว่า ประมาณเกๆสองเดือนไปดู
อืม
ถ้าว่าตัวถ้าว่าตัวแดงกันตัวแดงกัน สองเดือนครึ่งถึงนี้ตัวขาว ตัวขาววันทับ
เม็ดเม็ดใหญ่ไหม
เป็นเนย ตัวขาววันสามเดือน
สามตอน
สองสองโตน
อ๋อ ได้ผลก็สวยนะ
นี่อันนี้ กุ้งนัว <coughs> กุ้งนัวนั้น
นี่การออยปุ๋ย
เจ็บตาจ้ะ
อืม
ไม่ได้เล่งไม่ได้รด
ใช้ปุ๋ยอะไรนี่
นี่ไม่รู้สูตรไรทิศไปจือมา
นะซึดมาซึดมาเดี๋ยว
ไม่รู้นะ
ว่าซึดมาเลย
ว่าอีใช้ปุ๋ยมักแล้วถึงมันเอา ไอ้นั่น เจ้าเจ้ะคุยปดนั้น มันใช้ต้นไม้
อ๋อกับปุ๋ยมักงั้นก็ใช้ต้นไม้สวยงามก่อน ใส่ใส่ปุ๋ย แล้วเดี๋ยวกลบดินแล้วนะ
กลบดินเลยกลบดินถึงลมคูน
เออเนี่ย แบบนี้
นั่นในลมคูนถ้าไม่ลมคูนนั่น มันมันลงหัวไม่ได้ยันหัวมันไม่ดิน
อืมอืม ได้แค่เอวนะ
บุกก็ไม่ขู่มันไม่นัดนั่น
แต่เด็กบุก็ใจกรีก็หนังแช่นะเดี๋ยวนะ
เออ
แช่แต่ว่าหนังถึงเอากรีทาก
นั่นเลยเด็ก เด็กก็ปลูกแน่น
อ๋อ
เด็กกันเนียนสักสักลุมก่อนเลยนี่นี่วางนี้
อ๋อ
สามลุมไอ้เนียนไอ้นูราคาลุม
ถึงนี่ถ้าว่านี่กับโลกปนีกับมันคุณตอนย้อย
ถึงถึงตะปลูกปนี
หัวหมาก
ถึงตะปลูกปนีอ่ะเนี่ย
อืม
เราได้ลมโค่นให้มัน ถึงกะหัวมันหมากเลยนี่ตีตีปลูกตรงนู้น
อ๋อ
คิดว่าปวดท้นมันถึงหัวจูเป็นโจปนี
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถึงนี่เพลินไปเลยอ่ะ
อืม
หัวหมากเลย ใส่ปุ๋ยถึงลมโค่น
สักสองเดือนเลื่อนๆนะ ก็
นี่
หัวแก่เลยอะ หลังจากปลูกมาสามเดือนได้
หลังคิดว่านับตั้งแต่นับตั้งแต่ปลูกกัน ประมาณสาม เก๋ๆสามเดือนไปนู้น
เออ
ถึงแต่ว่าตัวแดงกันตัวไก่แดงกัน สองเดือนครึ่งกันได้ทนเลย ถึงไอ้ตัวนี้มันนักว่า
โอ้มันมันคนแบบกัน
เออ
แบบนึงมันเบา
ไอ้ไอ้ตัวไก่แดงกันมันมันบอกว่า
อืม
ไอ้นี่มันนักว่า
ทำร้อยที่นี่คุณตกก็
อืม
ขี้ฝุ่นไม่ต้องกามูกาปาก
วันนั้นกับมันมากี่คุ้นแต่ว่าแต่ว่ามัน มันดินมันมันมันแข็งมันเป็นก้อนนั้น
หญ้าก็ไม่มาก
คงทำไปเหลวอะไรเจ๊
น้อยอะได้ลงหลิมปลูก
น้อยจ้ะไปได้จ้ะนี่เอ๊ะ
อ๋อ
ไปได้ถึงจ้ะเก็บมาขุดหลุมมาจากในป่าหญ้านี่
<laughs>
ถึงเรียกว่านั่นทำจำนวนคนอินว่า ช่วงวุ้นมาให้เจ้าที่ให้ยินที่
ถึงโนใกล้ทากลูกเนาะ
ไหนอ่ะ
ตอน
เน้นร่วงตัดเรียกว่า
อ๋อ
มันว่าอีโคน ยางอันโอก
ไม่ได้ตัดที่ไม่ใช่
ตามที่ต้นนั้นถึงกับ ถ้าปลูกต้นไม้ตรงนี้มันมันไม่พังเลยต้นนี้เราไปตัดเหลว
เออ
กับกับต้นนู่น กับต้นที่นู่น ท่านก็ไม่ได้ตัดที่
ลอยหรอกซะแล้วไอ้ลุงลิม
เรามาทักเก๋นะเจ๊
ไม่ได้ลง
แต่กินข้าววันนี้ดีว่าหนึ่งหิดถือลูกหมูไป ใช่ที่เก๋มาให้ลูกนึง จะได้กินหมูนึง แค่ดูเจ้าขึ้นพวก